มี FC สอบถามกันมาเยอะเลยนะว่าพระที่คอของผมนะครับที่เอาไปเข้าฉากหนังเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊มีพระอะไรกันบ้างนะครับ องค์แรกนะครับเป็นพระปิดตารุ่นเหนือบารมีนะฮะเป็นเหรียญปั๊มนะครับเนื้อทองคำ องค์ต่อไปนะครับเป็นพระผงสุพรรณเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะฮะ องค์ต่อมานะครับเป็นพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกพิมพ์เขาโค้งนะครับและต่อไปนะครับเป็นพระรอดกุวัดมหาวันนะฮะเป็นพระที่มีความเก่าแก่ที่สุดเลยก็ราวๆประมาณ 1,200 ปีเศษนะครับและองค์ถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะครับและองค์สุดท้ายนะครับเป็นจักรพรรดิแห่งวงการพระเครื่องเลยสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับและนี่เลยครับที่สุดของกล้องส่องพระต้องโม้ที่สุด 10x ครับเป็นกล้องที่มีดีไซน์สวยงามนะครับตัวเลนส์นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะครับเป็นเลนส์ชั้นนำนักส่องพระหรือเซียนพระต่างๆใช้กันนะครับถ้าเรามีกล้องที่ดีนะครับเวลาเราไปที่ไหนเราก็จะไม่กลัวเจาะลึกทุกรายละเอียดคมชัดทุกจุดครับผม